ชี้ชี้ตะแคงเข้ามานิดนึง
ได้แข่ง
เดี๋ยวรูปต้องเอาเก้าอี้ออกจะสวย ตอนนี้สัมภาษณ์เลย
กำลัง
ตอนนี้เดี๋ยวรอรวมแล้วเดี๋ยวพี่แยกคู่ให้
วันนี้รวมพลดูซีรีส์พร้อมกันค่ะกับแฟนคลับค่ะ
ครับ
รู้สึกแต่ละคนเป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้ฮะวันจบ 23.5 นะครับ
เฮ้ยคนละเรื่อง
ตลกละตลกละเราตลกนะ
วันนี้วันจบเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวครับ
นี่
คนละเรื่อง
หัวใจในสายลม
หัวใจในสายลม DangerousRomance นั่นเองนะครับผมก็เดินทางกันมาตั้งแต่
ครับ
EP 1 นะฮะจนถึง EP 12 นะครับผมก็อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเรามานะครับตั้งแต่ EP แรกเลยจนถึงตอนนี้เลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ดีมากเลยนะครับ
ครับ
กับพี่เพิร์ธนะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ทุกคนน่ารักมากครับ ร่วม support เราตั้งแต่ EP แรกครับ จน EP สุดท้ายทุกคนก็ยังน่ารัก แล้วก็คอยขึ้นเทรน X ตลอดเวลาก็ขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็ติดตามพวกเราทุกๆ คนครับ
นี่ถือว่าเป็นแบบว่าโอ้โหเรียกว่าคู่จิ้นคู่ใหม่ที่แบบว่าเตรียมมาประดับวงการซีรีส์วายเนาะ
อื้อหือ
เออเป็นไงที่กระแสแบบซีรีส์ของเรามาแรงขนาดนี้ขึ้นเทรนด์ทุก EP เลย
ครับ
ใช่ครับ
ดีใจนะครับ ก็คนทำงานออกมาก็ดีใจที่มีคนชมคนชอบครับ ผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ชิมอนล่ะคะชิมอนล่ะคะอย่ามามองหน้ากันค่ะ
ครับก็ดีใจมากๆครับผมก็ได้ไปเจอแฟนๆ
เออ
หลาย ๆ ประเทศแล้วด้วย แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนได้ให้การตอบรับที่ดีมากเลยครับ
กับนักแสดงคนอื่นๆล่ะครับเป็นยังไงบ้างเอาฝั่งนี้ก่อนละกันมาร์คครับเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ดีใจครับผมวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาดู EP จบกับทุกคนก็ตื่นเต้นมากครับ
เอาจริงๆผมก็ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นครับมันทำให้เมื่อคืนแบบนอนไม่หลับเลยนี่ลิ้นพันเลย
ใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆพูด
ตื่นเต้นเลย
ค่อยๆพูด
ก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าปั่นขึ้นเทรนตลอดอะไรอย่างงี้ครับขอบคุณครับ
เอออ่ะฝั่งนู้นค่ะ
ค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ทุกคนมาส่งเราทุกตัวละครจนถึง EP สุดท้าย แล้วก็ EP สุดท้ายมีคนมานั่งดูด้วยกันเยอะขนาดนี้ แล้วก็รู้สึกแอบแบบ เสียใจนิดนึงที่ศุกร์หน้าจะไม่ได้มีซีรีส์เรื่องนี้ใน EP ถัดไปเลยอะค่ะ
อุ้ย ต่อไปเป็นไงบ้างอ่ะ
ตื่นเต้นค่ะที่จะได้ดูกับหลาย ๆ คนค่ะของที่เหลือก็ทุกคนพูดหมดแล้วค่ะดีใจค่ะ
พูดหมดแล้วเนาะ
ใช่ดีใจที่แบบว่า
ความรู้สึกเรา
เรามาถึง EP สุดท้ายแล้ว เห็นตลอดว่าทุกคนแบบว่าคอยเขาเรียกว่าอะไร
support อะ
ให้กำลังใจ
คอย support คอยแสดงความคิดเห็นคอย
ครับ
tag มา เหมือนเป็นกำลังใจเล็ก
ก็ทำให้เราหายเหนื่อยเนาะเอออ่ะปาแปงคะ
เอาจริงๆป่ะคือที่ฟังมาเมื่อกี้มันไม่เหลือที่ให้ผมพูดเลยแม้แต่นิดเดียว
เอาเป็นความรู้สึกของเราปาแปง
คือ ความรู้สึกผมว่าจริง ๆ คือพวกเราเนี่ยไม่ได้รวมตัวกันนานมากแล้ว ตั้งแต่ถ่ายซีรีส์จบ เราดิ้งได้มาดูEP สุดท้ายด้วยกันอีก มันน่าจะสนุกมากๆ แล้วได้ดูกับทุกคน ผมเชื่อว่า moment นี้มันจะเป็น moment ที่พิเศษมากๆครับ
อย่างที่ผ่านมาคือเราก็อาจจะอัปเดต กระแสจากในโซเชียลแฟนๆว่ายังไงบ้างคะ
Feedback อะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆเกินคาดครับ ก็มีคนชอบขึ้นมาเรื่อยๆนะทุก EP ก็จะมีแบบแฟนคลับใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ชอบซีรีส์ที่พวกเราเล่นมากๆครับรวมถึงทุกตัวละครครับเขาก็ชอบแต่ละตัวครับผม
คู่พี่เพิร์ธหายไปไหนอะ
อะไรนะฮะ ซับเหงื่ออยู่ครับเหงื่อแตกอยู่ <laughs> มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
ขึ้นมาแล้ว
อ่ะยังไง
อ่ะชิม่อนคะตอบค่ะ
ครับถามว่าอะไรนะครับ
ตอบค่ะ ตอบค่ะ
ไหนว่า
ตอบว่า
ไม่ใช่ก็คือ
ว่า
ว่าไปซับเหงื่อมา
ว่าไปอะไรนะ
feedback เป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวได้ไปเช็ค feedback แต่ละ EP อะไรเงี้ยขึ้นเทรนตลอดอะไรเงี้ย feedback ที่มาสู่ตัวเราเป็นยังไงบ้าง
feedback ดีมากๆเลยครับผมมีทั้งคนชมแล้วก็มีทั้งคนด่าครับผม
เออฮะ
ด่าไปถึงว่าด่าตัวละครอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออทำไมตัวละครไม่ทำอย่างงี้งี้งี้ซึ่งแบบก็รู้สึกดีมากๆที่ทุกคนดูไปด้วยกันแล้วก็ enjoy ไปด้วยกันครับผมก็รู้สึกว่าทุกคนให้การตอบรับที่ดีมากเดินออกไปก็มีคนเรียกสายลมสายลมอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
สายฟ้าโดนหนักเลย หลังๆเนี่ย
โดนยังไงสิ
โอ้โหทำให้สายลมชีวิตย่ำแย่เดี๋ยวโดนด่า
เดี๋ยวนะ
หลังๆนี่โดนอยู่
เรายังไม่ชินอีกเหรอตั้งแต่ EP แรกๆเราก็ไม่พลาดเลยนะ
ไม่พลาดสัก EP บอกเลยว่าคนบ่นไม่บ่นทุก EP
ซึ่งตอนสุดท้ายเขาคาดหวังนะ ว่าบทสรุปเราจะเอายังไง
เออเขาเรียกว่าอย่าคาดหวังไม่ผิดหวัง
เออ
ต้องรอดูต้องรอดู
เออพอจะ spoil ให้เราฟังได้ไหมว่าตอนจบบทสรุปของเรื่องนี้มันจะเป็นยังไง
อย่างแรกเลยนะหวานแน่นอนครับ
อุ้ย
ผมว่าจะสมหวังหรือไม่สมหวังเนี่ยคืนนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะฮะ
อ่ะแล้วหวานแล้วคือไม่สมหวังเหรอ
อะไรนะ
หวานแล้วมันก็ไม่สมหวังเหรอ
ยังไงสิ
หวานติดปลายขมก็มี
หวานติดปลายขม
ทุก EP อ่ะก็เป็นอย่างนี้แหละ ตอนแรกหวานๆหลังๆก็ติดเริ่มติดปลายขมแล้วอะไรอย่างงี้
อ่ะ
ต้องรอลุ้น
ถ้าอย่างนั้นให้แต่ละคน spoil ตอนจบในแบบว่ามันจะประมาณไหน
เอออยากรู้คู่นี้อ่ะ
เออนิยามตอนจบของเราของพวกเรา
ถ้าของคู่เราก็อย่างที่เห็นใน teaser ไปแล้ว ก็
ยังไง
จบแล้วเหรอ
ใน teaser ก็เห็นไปแล้วว่าหวานขนาดไหนก็ใน EP นี้ก็จะหวานกว่านั้นอีกครับผม หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
คู่เราอะค่ะอ้าว
เอาคู่เราแหละ
เหรอ
คู่เราตอนจบก็จะมีเป็น moment น่ารักน่ารักให้พออิ่มเอมใจ แต่จะไม่ได้มากเกินกว่าที่ทุกคนกลัวอยู่ดีค่ะ
เออ
ก็น่ารักน่ารักดอ
ก็ไม่กลัวเลย
ทุกคนกลัวว่าแบบความสัมพันธ์ของครูกับนักเรียนไง ก็กลัวว่ามันจะไม่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางด้านสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องไปดูกันเนาะ
ใช่
ส่วน papang คู่ของเราล่ะคะ
ใครครับ
คู่ของเรายังไงอะคะ
นักทวงหนี้ไงนักทวงหนี้คนนั้นน่ะ
อ๋อนักทวงหนี้เหรอ ต้องรอดู EP จบว่าเป็นยังไง
เออ
จริง ๆ อยาก spoil นะ แต่ว่า spoil ไม่ได้จริงๆ
พูดเลย
พูดไม่ได้
สักหน่อย
แต่รับรองว่าอาจจะมีบางซีนบางอย่างที่คาดไม่ถึง
อุ๊ย
เออ เมื่อกี้เปิดให้ชิมอนดูแล้ว
คาดไม่ถึง
อ๋อซีนไหนวะ
อ่ะใน
ใช่
อย่างในซีนจบของแต่ละคนที่เรารู้สึกว่าในตอนจบอ่ะมันมีซีนที่เราชอบ
อือฮึ
เป็นซีนประมาณไหนไม่ต้องเล่าซีนนะแค่บอกว่าเอ้ยมันมีฉากหนึ่งที่เราชอบในตอนจบมีไหม
จริงๆทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วของผมมันผมชอบใน trailer นั่นแหละที่เห็นใน trailer กันนะ
รับปริญญา
ใช่
พูดดีเฉลยที่อยาก
ไม่ผมก็ไม่ได้เฉลยเพราะว่า
ไม่เลย
ใน trailer มีอยู่แล้วใน
อ๋อ
trailer ออกไปแล้ว
ชอบซีนนั้น
แต่ว่าระหว่างซีนก่อนจะไปถึงจุดๆนั้นนะเป็นยังไงอันนี้คือต้องไปดูว่าเอ้ยทำไมเราถึงชอบมันอะไรเป็นยังไง
เออ
ของกังหันสายลมผมชอบซีนตรงกังหันแล้วกัน
เฮ้ย
ถือว่าเป็นการปิดจบเรื่องที่ว้าวุ่นกันแน่ๆครับ ครับ
ว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นเดี๋ยวรอดูเลยคืนนี้
เหมือนในซีรีส์ไหมคะถ้าเกิดไม่มีสายลมกังหันจะหมุนได้ยังไง
ใช่ครับ ไม่มีชิมอนแล้วเพื่อจะหมุนได้ไง
เฮ้ย
เออ
บ้าไปแล้ว
สักหนึ่งดอก
ยังไง
ยังไงเราอะ
เอาตีถุงทำไมตีทำไมชิมอนยังไงคะถ้าเกิดไม่มีสายลมกังหันหมุนได้ยังไง
หมุนไม่ได้หรอกครับถ้าไม่มีชิมอนนะครับ
เออ
เฮ้ย
ชอบซีนเดียวกันกับเพิร์ธเลย คือเป็นชอบที่ซีนที่เป็นซีนจบของเรื่องครับ ถ้าทุกคนได้ดูก็จะเป็นซีนนั้นเลย
เดี๋ยวตอนนี้ขอพัดลมให้ชิมอนก่อน
เอออะไร
ได้อยู่
อาบน้ำมาเหรอคะ
เมื่อกี้เลยครับลืมเช็ดตัวมา
เราไม่หมุนให้ตัวเองเลย
ไม่จริงๆซีรีส์นี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่บอกว่าไม่ได้พูดถึงแค่ความสัมพันธ์ของเป็นแฟนกันเนาะ
ครับ
ของเพื่อนของอะไรแบบคือพูดง่ายๆคือครบรสเลยเออเป็นยังไงว่าที่แบบเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
จริง ๆ มันก็มีหลายแง่หลายมุมครับซีรีส์เรื่องนี้ที่ดูกันมาตั้งแต่แรกครับประเด็นบูลลี่แบบเนี้ยซึ่งมันเกิดในสังคมไทยมายาวนานแล้วอะเนี่ยครับมันก็จะมีบทสรุปของวันนี้ว่าเออคนเรามันจะคิดได้เหรือไม่ได้ยังไงต้องเกิดจากตัวแปรยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยครับ
ก็มาดูบท
ก็ต้องแบบฝากติดตามด้วยฮะ
เออ
อย่างของจูนวิวอ่ะเพราะความรักของเราเมื่อกี้อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นไปได้ยากอะเนาะ
อืม
เออบทสรุปความรักของเรามันจะเป็นยังไง มันให้อะไรกับ
อืม
อืมเอายากไปเอา
ตอบยากเลย
จริงๆ
หนูว่ามันเป็นเราไม่เอาเป็นยกเป็นซีนดีกว่าว่าเราชอบซีนไหนเราจะเป็นความรู้สึกมากกว่า ความรู้สึกของการมีความสุข
อืม
ความรู้สึกว่าเราสบายใจที่จะอยู่กับคนคนนี้มีความสุขกับคนคนนี้เฉยๆค่ะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แต่สุดท้ายมันอาจจะมีบางการตัดสินใจที่ทำให้อนาคตของเราอ่ะ มันไม่ได้ถูกบังคับกรอบไว้ว่าเราไปคุยกับนักเรียนก็เลยแบบอะไรกันไม่ได้นะ มันอาจจะมีการตัดสินใจให้อนาคตเราสามารถคบกันได้จริง
ความรักก็คือความรัก
เออ
ความรักไม่มีขอบเขต
นั่นแหละ
เอาแล้วเราเรียกไงล่ะ
ผมใช่ไหมจริง ๆ เรื่องตั้งแต่มาคือของผมมันจะเป็นส่วนมากเป็น part ครอบครัว
อืม
ซึ่งเป็นครอบครัวที่แบบสู้ชีวิตกันมาตั้งแต่พ่อแม่ในเรื่องพ่อแม่จะเสีย ก็ต้องดูแลกันมาสองคน แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวเหตุการณ์ต่าง ๆ ที่ทำให้จนถึง EP นี้ยังต้องติดคุกอยู่และจริงๆอยากให้ทุกคนไปลุ้นไปพร้อมกันว่าผมสายฟ้าเนี่ยไม่ใช่ผมสิสายฟ้า
สายฟ้า
จะออกจากคุกหรือเปล่าเออครับแต่ก็มีซีนจริง ๆ มีซีนประทับใจในมันเป็นซีนในสถานีตำรวจละกันว่าแบบมันจะเห็นแบบจังหวะเพิร์ธชิมอน มันจะเป็นซีนประทับใจที่แบบเจอหน้ากันอะไรเงี้ยครับ
ต้องไปลุ้นเนาะ นอกจากวันนี้นะวันนี้นอกจากจะมาดู พร้อมคนดูแล้ว
ครับผม
ยังเตรียมโชว์มาฝากแฟนๆทุกคนด้วย
ใช่ครับวิวจูนฮะ
เอาวิวจูนเขาชงมาแล้วโชว์เลย
เออ
ค่ะก็ฝากรับชมโชว์ของเราด้วยนะคะ
ยอม
ว้าวยังไงต้องบอก
ว้าวมาก
เออ
ว้าว
ว้าว
อะไรยังไม่ว้าว
ถ้าเปรียบโชว์เราเหมือนรสชาติอาหารเนี่ยเป็นรสชาติอะไร
กลมกล่อม
กลมกลมกล่อมเหรอเออ
อ่ะไม่ธรรมดาแล้วหนึ่ง
ผู้อื่นล่ะคะโชว์เราเป็นรสชาติเป็นยังไงคะเผ็ดไหมคะ
ก็เผ็ดอยู่ระดับหนึ่งครับแต่สุดท้ายแล้วเผ็ดแต่อร่อย
เอ้ยถามมายัง
อร่อยไหมครับ
ครับ ก็มีร้องเพลงครับ เพลง
โชว์จริงๆอยู่นี่
เพลงเพิร์ธไม่ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ครับผม คืนนี้ก็มีเตรียมให้แฟนๆที่น่ารักกับเรามาดูให้เรา รับรองว่ามันแน่นอนครับ
หุย
ครับผม
แล้วศิลปินท่านหนึ่งค่ะ เพราะว่าเพลงคุณล้านวิว เป็นล้านวิวแล้ว คุณชิมอน
ตอนนี้ล้านวิวทั้งคู่เลยครับผม
เออ
ครับก็วันนี้มาลองสายลมครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยนะครับผมที่มาลองแฟนมีต
ใช่
ที่นี่ฮะโอ้ยตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย
เออ
ตื่นเต้นจะเหงื่อออก
ดูยิ่งใหญ่นะ
ดูยิ่งใหญ่ปะใช่เป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงนี้ในไทยด้วยครับก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจด้วยฮะ
สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากบอกกับแฟนๆที่ติดตามตั้งแต่ EP แรกยัน EP สุดท้ายไหมคะ
ครับผมสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support พวกเรามาตลอดนะครับ ตลอดระยะเวลา 12 EP นะครับที่ทุกคนน่ารักกับพวกเรามากนะครับ ชื่นชอบตัวละครที่พวกเราได้ถ่ายทอดออกไปนะครับ อยากจะขอบคุณจากใจมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะฝากติดตามผลงานของทุกๆ คนต่อไปอีกนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ตัวเปียกแล้ว
ตัวเปียกแล้ว
เอาไม่ออกไม่ได้